มีลูกศิษย์มาปรึกษา LJ ใช่ว่าเมื่อก่อนนี้งบการยิง ad ของเขาเพียงแค่ 20,000 บาท ขายได้1,000 บ้าน ยุคนี้นะคะ งบการยิง ad ของเขา100,000แต่ว่าขายได้เพียง 400 บ้าน เพราะอะไร เพียงเพราะว่าเขาไม่รู้วิธีการไลฟ์สด วิธีการไลฟ์สดจะสามารถทำให้คุณเพิ่มยอดขายแบบออร์แกนิกได้ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าคนจีนนะที่ประเทศจีนเขายังจ้างนักไลฟ์สดที่พูดภาษาไทยได้มาไลฟ์สดขายของให้กับคนไทย แล้วเจ้าของแบรนด์คนไทยอย่างคุณล่ะคะ คุณยอมได้เหรอคะ ถ้าเกิดวันนี้คุณมีทีมนักไลฟ์เป็นของตัวเอง ที่คอยไลฟ์สดให้กับคุณ แล้วก็จัดดูหลังบ้านให้กับคุณ ธุรกิจของคุณสามารถที่จะเติบโต 10 เท่าและแบบยั่งยืนด้วยนะคะ วันนี้ LJ มีการ training ทีมนักไลฟ์สด และทีมดูแลหลังบ้านให้กับคุณ ให้คุณสามารถที่จะเติบโตในออนไลน์แบบยั่งยืนแล้วแบบออร์แกนิกด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการยังไม่พร้อมที่จะมีทีมนักไลฟ์เป็นของตัวเอง LJ มีบริการจัดหา influ ให้กับคุณ สามารถที่จะปักตะกร้าสินค้าโปรโมทสินค้าให้กับคุณ และขายสินค้าให้กับคุณค่ะ สามารถที่จะสอบถามติดต่อแอดมินเข้ามาได้เลยค่ะ LJ Live Creator สอนไลฟ์สดสร้างรายได้จริง CEO TikTok MCN สังกัด LCA ผู้ปั้นนักไลฟ์สดแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ